อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาถึงชุดที่ สิบสาม แล้วนะครับชุดนี้ไม่มีเนื้อหาจะสอนนะครับเป็นชุดเอาไว้ทวนนะครับความรู้สามชุดก่อนหน้านะครับก็คือชุดที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับอ่าที่เราเรียนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับอ่าเอ่อถ้ายังจำกันได้อยู่นะครับการแยกตัวประกอบพหุนามพี่สอนไปแล้วสามแบบนะครับก็เลยเอาสามแบบนั้นนะมาทำโจทย์คละอยู่ในนี้นะครับโจทย์มีให้เราฝึกทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อนะครับใครที่มีชีตแล้วนะครับอ่านะครับกด pause นะครับแล้วก็นั่งไล่ทำนะครับอ่าไปก่อนเลยครับอ่าดูซิว่าเช็คก่อนเช็คก่อนว่าเราเข้าใจนะครับทำได้แค่ไหนแล้วเดี๋ยวถือว่าชุดนี้พี่มาเฉลยให้นะครับก็เป็นการทวนความรู้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าโอเค อ่าสำหรับใครที่อ่าทำเสร็จแล้วนะครับอ่านะครับจริงๆจะไล่ทำให้หมดเลยรวดเดียวยี่สิบกว่าข้อหรือว่าจะทำเป็นช่วงๆแล้วก็มาดูเฉลยไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ อ่ะงั้นพี่ไล่เลยนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะเป็น x กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ นะครับอันนี้ x กำลังสองนะครับอันนี้สิบคูณ x นะครับแปลว่าก็ใช้วิธีดึงตัวร่วมนะครับก็คือดึง x เป็นตัวร่วม อ่าดึง x แล้วนะครับข้างหน้าเป็น x กำลังสองดึง x ออกก็เหลือ x เดียวนะครับข้างหลังมี สิบ เอ็กซ์ นะครับดึง x ออกก็เหลือสิบนะครับอ่าตอบ x คูณกับ x บวกสิบจบนะครับหนึ่งข้อผ่านไป ข้อที่สองนะครับมีเก้าสิบกับเก้าดึงเก้าเป็นตัวร่วมนะครับมี x กำลังสองกับ x ดึง x เป็นตัวร่วมนะครับอ่าแปลว่าข้อนี้ดึง เก้า เอ็กซ์ นะครับเก้าสิบดึงไปแล้วเก้าก็เหลือสิบนะครับ x กำลังสองดึงไปแล้ว x ก็เหลือ สิบ เอ็กซ์ นะครับอ่าลบด้วยนะครับ เก้า เอ็กซ์ ดึงไป เก้า เอ็กซ์ เอาดึงหมดเลยนะครับเหลือลบหนึ่งนะครับมีใครไหมดึงเสร็จแล้วเหลือศูนย์นะครับแต่แนวนะครับอ่านะครับ เก้า เอ็กซ์ คูณหนึ่งนะครับได้ เก้า เอ็กซ์ นะครับเรียบร้อย ข้อที่สามนะครับมียี่สิบห้ากับสามสิบห้างั้นตัวร่วมก็ห้านะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด สามห้านะครับแล้วมี x กำลังสามกับ x กำลังหนึ่งพี่ดึง x เฉยๆนะครับแปลว่าดึง ห้า เอ็กซ์ ออกก็เหลือห้านะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า x กำลังสามดึง x ออกเหลือ x กำลังสองนะครับอ่าเจ็ด ห้า สามสิบห้าดึง x ออกหมดนะครับอ่าต่อเป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับคูณกับอะไร ห้า เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบเจ็ดนะครับอ่าเรียบร้อย เอ่อข้อนี้นะครับโอ้แถมให้อีกนิดนึงได้ไหมตรงนี้ครับจริงๆแล้วถ้าเรามองเป็นผลต่างกำลังสองก็ยังได้นะแปลว่าถ้าใครดึงแค่แบบข้อสามเฉยๆนี่ถือว่ายังดึงไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเชื่อว่าใน คนที่ทำนะครับน่าจะมีหลายคนทำถึงแค่นี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็จบนะครับเอ่อถ้าทำต่ออีกนะครับก็คือข้างหน้าเป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับอ่าตรงนี้นะครับพี่มองห้าตรงนี้นะครับเป็น รูท ห้าแล้วก็ x นะครับกำลังสองอย่างนี้นะครับลบด้วยเจ็ดก็มองเป็น รูท เจ็ดนะครับแล้วก็กำลังสองแบบนี้นะครับอ่าเรียบร้อยคราวนี้ครับน้องจะเห็นว่าตอนนี้ครับมันจะเข้าสูตรนะครับอ่าหน้า เอ่อตัวนี้นะครับเป็นหน้ากำลังสองนะครับลบกับหลังกำลังสองนะครับแล้วก็จะกลายเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะครับเป็นแบบสามซ้อนเข้าไปอีกนะครับแปลว่าข้อนี้คำตอบนะครับก็จะกลายเป็นเท่ากับนะครับ ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้เหมือนเดิมนะอ่านะครับเพียงแต่ว่า เอ่อไอ้วงเล็บตรงนี้นะครับจะถูกแยกเป็นสองอันย่อยนะครับก็คือเป็นหน้า root ห้า x นะครับบวกหลังก็คือ root เจ็ดแล้วก็ root ห้า x นะครับแล้วก็บวกลบ root เจ็ดนะครับเรียบร้อย อ่ะแต่เดี๋ยวมันจะไปเบียดนะครับเพื่อนข้างล่างเขาเด้งขึ้นไปข้างบน อ่ะตรงนี้นะเรามาต่อตรงนี้ อ่านะครับถ้าทำแบบแยกตัวประกอบแบบละเอียดนะครับแล้วก็แยกตัวประกอบแบบเสร็จสมบูรณ์นะครับต้องได้เท่านี้นะครับอ่าอันนี้ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเห็นไหมอ่าบางคนที่ช่างแค่ดึงตัวร่วมยังไม่จบนะครับ ข้อที่สี่นะครับถัดมานะครับข้อนี้ครับมีสิบสองกับสิบห้าก็แม่สามใช่ไหมสาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สามเป็นตัวร่วมได้นะครับเอ่อมี x กำลังก็ดึง x กำลังสองเลยนะครับอ่าแปลว่าข้อนี้ดึง สาม x กำลังสอง สิบสองดึงออกสามเหลือสี่นะครับ x กำลังสี่ดึง x กำลังสองเหลือ x กำลังสองนะครับเรียบร้อยแล้วก็บวกด้วยนะครับอันนี้ก็ห้า สาม สิบห้า x กำลังสองดึงหมดนะครับโอเคเป็นหน้ากำลังสองบวกนะครับถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนี่แสดงว่าแยกตัวประกอบต่อไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้านะครับอันนี้เป็น x กำลังสอง สิบเจ็ด x แล้วก็บวกเจ็ดสิบนะครับมีสามพจน์แบบนี้นะครับอ่าก็ต้องแยกเป็นสองวงเล็บ พี่ใส่ x คูณ x ครับได้ x กำลังสองนะครับเครื่องหมายเห็นบวกกับบวกพี่ใส่บวกบวกนะครับคูณกันต้องได้เจ็ดสิบนะครับก็สิบคูณเจ็ดมั้งสิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดโอเคนะครับแปลว่าข้อนี้ครับตอบสิบกับเจ็ดจบนะครับนะงั้นข้อหนึ่งก็ถ้าทำเป็นก็พอได้นะครับ ข้อถัดมาครับแยกสองวงเล็บอีกแล้วครับเป็น x กับ x ครับคูณกันนะครับให้ได้สามสิบสองแต่รวมกันต้องได้ลบนะครับแปลว่าต้องไปลบคูณลบนะครับสามสิบสองเท่าไหร่แปด สี่ใช่ไหมแปด สี่ สาม สอง แปดบวกสี่ได้สิบสองนี่พี่คูณเลขเก่งนะครับอ่าพี่ตอบเลยนะครับก็เป็น x ลบแปดคูณ x ลบสี่นะครับ เนี่ยน้องฝึกไปบ่อยๆเดี๋ยวเลขจับซ้ำๆนะครับแล้วเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตัวถัดมานะครับคูณกันเป็นลบแสดงว่าต้องไปลบกับบวกคูณกันนะครับคูณกันได้ลบหกสิบนะครับหักล้างกันตัวชนะคือลบลบสี่นะครับเอ่อหกสิบก็เท่าไหร่สิบสองคูณห้าได้หกสิบ นะแต่ว่าสิบสองกับห้าต่างกันไม่ใช่นะครับเอ่อสิบคูณหกใช่ไหมสิบคูณหกได้หกสิบ อ่าแล้วก็สิบเป็นลบนะครับสิบต้องเป็นลบเพราะว่าตรงนี้ลบมันชนะนะครับสิบ หกนี่สิบคูณหกนะครับได้หกสิบนะครับแล้วก็ลบสิบนะ x บวก หก x ก็จะเป็นลบ สี่ x พอดีนะครับอ่ะเรียบร้อย ต่อไปนะครับนะพี่ก็ได้ x กับ x อีกแล้วนะครับอ่าข้อนี้ครับดูปุ๊บนะครับเป็นลบสี่สิบสองแสดงว่าต้องใส่เครื่องหมายลบกับบวกนะครับต่างกันต้องได้บวกนะครับหนึ่งนะครับก็เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด หก เจ็ดต้องเป็นบวกนะครับนี่ใช่ไหมเจ็ดเยอะกว่านะครับเจ็ดกับหกนะครับนี่หกอยู่นี่นะครับอ่าเพราะว่าบวกเจ็ดแล้วก็ลบหกมันจะเป็นบวกหนึ่งนะครับ โอเคต่อไปข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าก็โอ้นี่ครับมี x อยู่ตรงนี้เว้นเว้นช่องไว้ก่อนนะครับอ่า x อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่า เอ่อข้างหน้าคูณกันนะครับต้องได้หนึ่งนะครับข้างหลังเอ้ยข้างหน้าคูณกันต้องได้หก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมั่วแล้ว ข้างหน้าคูณกันต้องได้หกข้างหลังคูณกันต้องได้หนึ่ง รวมกันต้องได้สิบสี่ไม่มีอ่ะโจทย์ผิด ใช่ไหมคูณกันได้หกเต็มที่ก็หกคูณหนึ่งได้หกข้างหลังได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งแล้วบวกกันได้สิบสี่ไม่มีฮะโจทย์ผิดนะครับเออถ้าถ้าเอาแบบเท่าที่ความรู้เรามีณตอนนี้ก่อนนะข้อเก้าอย่างเงี้ยพี่จะตอบว่าโจทย์ผิดอ่าทำต่อไม่ได้เว้ยอ่านะครับข้ามไปเลยนะครับนี่ไม่ทำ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 ทำต่อไม่ได้เว้ยนะครับอ่าแต่จริงเดี๋ยวไปเรียนวิธีอื่นมันจะมีเทคนิคนะครับอ่าแต่ว่าทีนี้เรายังเรียนไม่ถึงงั้นแปลว่าด้วยด้วยความรู้แค่เนี้ยนะครับอ่าถ้าเจอโจทย์อย่างนี้ก็บอกโจทย์ผิดเว้ยไม่ทำเว้ยนี่ <laughs> อันนี้ไม่ได้จงใจนะไม่รู้เหมือนกันนะครับใส่หลุดมาได้ไง ข้อที่สิบ นะครับหกกับสิบสี่นะครับมีสองเป็นตัวร่วมนะครับนี่ x กำลังสองกับ x มี x เป็นตัวร่วมนะครับ หก x ก็ดึงสองออกเหลือสาม สาม สอง หกนะครับ x กำลังสองเหลือ x กำลังหนึ่งนะครับเอ่อสิบสี่ดึงออกสองก็เหลือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับข้อสิบ นะงั้นเลขทุกเลขจริงๆมันต้องคิดมาล่วงหน้านะถ้าคิดมามั่วๆนี่เราตอบไม่ได้ เออเหมือนข้อเก้าเราจะจงใจใส่เอาไว้เพื่อจะบอกว่าแก้ไม่ไหวเว้ยนะเว้ย <laughs> ข้อสิบเอ็ดนะครับอ่าเอ่อข้อสิบเอ็ดนะครับโอ้โหเลขดูแค่เลขก็รู้เลยว่าเหนื่อยนะครับเป็น x กับ x นะครับอ่าคูณกันนะครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับก็คือบวกคูณบวกหรือลบคูณลบแต่ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าข้อนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เครื่องหมายก่อนนะครับเป็นลบกับลบใช่ไหม ข้างหน้านะครับต้องได้ข้างหน้าต้องได้คูณกันให้ได้เก้านะครับก็เก้ากับหนึ่งนะครับอ่าเก้ากับหนึ่งใช่ไหมเอ่อหรือสามกับสามดีเอาสามกับสามดีว่ะ สาม สาม เก้านะครับข้างหลังนะครับคูณกันให้ได้ยี่สิบนะยี่สิบก็ห้า สี่ ยี่สิบนะ แล้วก็รวมกันนะครับเสริมกันให้ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็เท่าไหร่ห้า สาม สิบห้าใช่ไหมสิบห้า สาม สี่ สิบสอง ยี่สิบเจ็ดไหมยี่สิบเจ็ดพอดีอ่านะครับแสดงว่าเรานี่มั่วใช้ได้นะครับแปลว่าข้อนี้ก็ต้องเอาสามไปจับคู่กับห้าอันนี้สาม สามนะครับสาม สาม เก้า แล้วก็ห้า สี่มันจับยังไงก็ได้เพราะมันสามเหมือนกันนะครับเรียบร้อยสังเกตนะอันนี้คูณกันก็ได้ลบ สิบสอง เอ็กซ์ กับลบ สิบห้า เอ็กซ์ นะครับรวมกันก็ลบ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ พอดีจบ นะครับอ่าแบบนี้เป็นต้น ได้ไหมอ่าเอ่อต่อไปนะครับชึบชึบนะครับใส่ x อีกแล้วนะครับชึบชึบใส่ x อีกแล้วนะครับอ่าข้อนี้นะครับเอ่อเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าต้องเป็นลบกับบวก นะครับลบกับบวกแปลว่าต้องหักล้างกันแล้วนะครับข้างหน้าคูณกันให้ได้แปดใช่ไหม เกะกะลบก่อนข้างหน้าคูณกันให้ได้แปดก็อะไรสองก็สี่น่าจะสองก็สี่มั้งนะครับอ่าข้างหลังคูณกันให้ได้สามโอ้ยมีตัวเดียวครับสามกับหนึ่งงั้นข้างหลังนี่ไม่มีทางเลือกนะครับแต่ว่าหักล้างกันให้ได้ยี่สิบโอ้โหยี่สิบสามเลยเหรอโอ้ถ้ายี่สิบสามนี่ต้องนี่ไม่ได้แล้วต้องแปดนะนะครับแปด หนึ่ง แปดใช่ไหมอ่าข้างหน้าต้องแปด หนึ่งละสี่ สองไม่ได้ แล้วก็แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่กับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับหักล้างกันก็ยี่สิบสามแต่ว่าตัวที่ชนะคือเครื่องหมายบวกนะครับบวกยี่สิบสามแสดงว่าไอ้แปด สาม ยี่สิบสี่นี่ต้องเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกคือคู่นี้นะครับต้องแปดกับสามดังนั้นแปดก็ต้องอยู่ตรงนี้ นี่สามต้องอยู่ตรงนี้แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เลยต้องเป็นหนึ่ง นะครับแล้วตรงนี้ถ้าใส่ก็ดึงนะไม่ใส่ก็ได้นะครับมันรู้อยู่แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าน้องคูณกันก็เป็นแปด สาม ยี่สิบสี่แล้วก็ลบหนึ่งนะครับก็เหลือยี่สิบสาม อ่านะครับ ข้อที่สิบสามเอ๊ะข้อที่สิบสามคือข้อที่สิบสองนะครับแต่ว่าสลับเครื่องหมายแสดงว่าพี่ลอกข้อที่ สิบสองมาเลยนะครับแล้วก็สลับเครื่องหมายนี่ลอกนี้เลยนะครับ copy มาเลยทำคัดลอก ทำซ้ำนี่นะครับแล้วก็สลับเครื่องหมายแปลว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น บวกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลบ สังเกตว่าอันนี้ก็เป็นลบยี่สิบสี่บวกกับหนึ่งก็เป็นลบยี่สิบสามพอดีนะครับเรียบร้อย ข้อที่สิบสี่นะครับอ่ะสิบสี่มีสองพจน์อย่างนี้นะครับมีสองพจน์อย่างนี้นะครับก็มีตัวร่วมใช่ไหมมีแปดกับยี่สิบสามก็ดึงไม่ได้นะครับแต่มี x ใช่ไหมดึง x ได้ก็ดึง x ออกนะครับก็เหลือ แปด เอ็กซ์ อันนี้ก็ยี่ดึง x ออกก็เหลือยี่สิบสามนะครับก็จบ ข้อสิบห้านะครับก็มีตัวร่วมนะครับข้อสิบห้ามี x เป็นตัวร่วมนะครับดึง x ออกก็เหลือ x ลบเจ็ด เออนะครับเห็นไหมมันก็จะแล้วแต่นะบางทีก็ง่ายบางทีก็ยาก ข้อที่สิบหกนะครับอ่าข้อที่สิบหกไม่มีตัวร่วมใช่ไหมแล้วก็แยกสองวงเล็บไม่ได้แต่ว่าใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้นะครับ ถ้าทำทีละขั้นก็คือสิบหกนะครับก็เปลี่ยนเป็นสี่กำลังสองได้นะครับอ่าเรียบร้อยหรือบางคนจะแยกเป็น x บวกสี่นะครับคูณกับ x ลบสี่ไปเลยนะครับถ้าคิดว่าคิดในใจได้ก็ซัดเลยนะครับก็ไม่ต้องมาเขียนตรงนี้นะครับปกติเขาก็นิยมไม่เขียนกันแต่ว่าพวกเรามีพี่ถือว่ามือใหม่ก็จะเขียนละเอียดให้นะครับ เอ่อถัดไปนะครับ x กำลังสองนะครับเอ่อลบหกสิบสี่ก็ต้องเป็นแปดกำลังสองนะครับอ่าแล้วก็จะกลายเป็น x บวกแปดนะครับ x ลบแปดนะครับใช้วิธีอื่นก็จะไม่ออกใช่ไหมอ่าข้อนี้ก็ต้องใช้สูตรผลต่างกำลังสองงั้นแต่ละสูตรมันก็จะมีประโยชน์นะครับไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อข้อถัดไปนะครับ x กำลังสองนะครับลบห้าก็ต้องเปลี่ยนเป็น รูทห้ากำลังสองอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น x บวกด้วย รูทห้านะครับแล้วก็ x นะครับลบ รูทห้า ที่เคยเจอสอนสอนมาก็จะมีเด็กสร้างสรรค์นะครับใช้วิธีอะไรแปลกๆอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับอ่าแล้วสุดท้ายก็จะรู้เองว่าเออถ้าทำอย่างอื่นมันก็จะไม่ออกนะครับก็ต้อง pattern ก็จะประมาณนี้นะครับลองไปนึกดูนะครับ ข้อที่สิบเก้าเขามีการเปลี่ยนโจทย์เล็กน้อยนะครับจริงๆแล้วก็จะทำให้ดูว่าเออมันเปลี่ยนโจทย์แค่นิดเดียวเห็นไหมคล้ายๆกันเลยไม่ใส่ x เข้าไปนะครับแต่วิธีจะไม่เหมือนกันเพราะอย่างเงี้ยใช้สูตรผลต่างกำลังสองไม่ได้แล้วนะครับอันนี้มันมีตัวร่วมนะครับก็เลยต้องดึง x ออก นะครับดึง x ออกก็จะเป็นดึง x อย่างนี้นะครับแล้วก็กลายเป็น x อ่าลบห้า ไหมมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อถัดไปนะครับจะกลายเป็นเอ่อ x กับ x นะครับอ่าแล้วก็คูณข้างหลังนะครับให้ได้เลขลบก็แสดงว่าต้องลบกับบวกนะครับคูณกันให้ได้หก นะครับคูณกันให้ได้หกแล้วก็หักล้างกันนะครับลบชนะเหลือลบห้านะครับก็ต้องหกกับหนึ่ง หกชนะก็คือต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับแล้วก็หนึ่ง ส่วนข้อยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับบวกห้านะครับทั้งหมดกำลังสองนะครับลบสี่สิบเก้าก็น่าจะเดาได้นะครับสี่สิบเก้าเปลี่ยนเป็นเจ็ดกำลังสองเสร็จแล้วก็ต้องมองเป็นก้อนนี้เรียกว่าหน้ากำลังสองลบกับหลังกำลังสอง เราก็จะได้หน้านะครับก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกห้าคือหน้านะครับลบหลัง แล้วก็หน้า สอง x บวกห้าอ่ะหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังจริงๆสลับได้นะแต่พี่พยายามเขียนให้เหมือนเดิมเราจะได้ไม่งง แล้วก็เวลาตอบคุณครูเนี่ยนะครับก็ยุบให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันบวกเลขได้อยู่นะครับเราจะตอบห้าบวกเจ็ดทุเรศนะครับก็ห้าบวกเจ็ดมาได้สิบสองใส่ไปด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็อะไรนะห้าลบเจ็ดใช่ไหมห้าลบเจ็ดก็ได้เท่าไหร่อ่ะเอ่อลบสอง นะครับเรียบร้อย แล้วก็ถ้าจะทำแบบให้มันหรูหรามาเห่านะฮะตรงนี้มันมีสองเป็นตัวร่วมดูออกไหมดึงสองออก ก็จะเหลือ x บวกหก แล้วตัวนี้ก็มีสองออกนะครับมีสองอีก เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ตัวนี้มีสองเป็นตัวร่วมอีกก็ดึงสองออกอีกก็เหลือ x ลบหนึ่งเห็นไหมมันก็จะสามารถทำได้หลากหลายแบบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาอะไรดีอะสองกับสองตัวนี้นะครับมาคูณกันได้สี่ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น x บวกหกกับ x ลบหนึ่งจริงๆแล้วใครตอบแค่บรรทัดนี้ก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าจะเอาแบบถูกต้องแบบโหสวยงามดึงกันแบบให้ perfect ก็อย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับ อ่ะยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองก็น่าจะดู pattern ออกแล้วนะครับเอ่อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองทั้งหมดเลยนะครับ ยี่สิบสองถ้าพี่ทำทีละขั้นแบบข้างบนนะครับหกตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น root หกใช่ไหมครับคราวนี้พี่ก็ขี้เกียจแล้วพี่ก็จะอย่างนี้เลยนะครับเป็น ห้า x บวกลบสองลบ root หก อ่ะบวก root หกนะครับแล้วก็ ห้า x ลบสองแล้วก็ลบ root หกอย่างนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นหน้าบวกหลัง แล้วก็เป็นหน้าลบหลังเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องทำเยอะนะครับแล้วตรงนี้เดี๋ยว root เราจะไปเรียนละเอียดอีกทีหนึ่งนะอ่ามีมีพี่ใส่ชีทไว้แล้วนะครับ ข้อยี่สิบสามนะครับอ่ายี่สิบสามก็เป็นหน้ากำลังสองแล้วก็ลบหลังกำลังสองถ้าเขียนจริงๆนะครับก็ต้องเป็นหน้านี้ก็หน้าครับหน้านะครับบวกหลังก็บวกหลังนะครับนี้นี่คือหน้าบวกหลัง แล้วก็หน้านะครับอ่าลบหลังลบหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าใครเขียนแบบนี้เลยเหมือนพี่อย่างนี้เลยนี่ผิดนะพอเราย้ำมากเลยนะครับหน้าลบหลังคืออย่างนี้นะหน้าแล้วลบหลังแปลว่าไอ้หลังก้อนเนี่ยถูกลบทั้งก้อนงั้นจริงๆมันต้องมีวงเล็บอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งก้อนนี้ถูกลบนะครับอ่ามันไม่ใช่ลบแค่ถ้าน้องไม่เขียนวงเล็บเนี่ยมันหมายความว่าน้องลบแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ยังไม่ได้ลบ นะครับอ่าตัวนี้ยังไม่ได้ลบแปลว่าถ้าเราจะลบจริงๆมันต้องลบบทนี้ งั้นสังเกตว่าคนที่เขาเรียนเก่งแล้วเขาไม่ค่อยพลาดก็คือเขาทำโจทย์มาจนเขาคล่องนะครับ โอเคนะครับเอ่อรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องยุบนิดหนึ่งนะครับอ่างั้นหมดนี่เลยนะครับ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ เป็น เจ็ด เอ็กซ์ นะครับอันนี้สองลบหนึ่งก็เหลือบวกหนึ่งนะครับเก็บไว้ อันนี้ลบกระจายเข้าไปนะครับก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เหลือ x เดียวนะครับอันนี้เป็นสองลบลบหนึ่งก็คือสองบวกหนึ่งได้บวกสามนะครับตอบเท่านี้ อ่างานที่ถูกต้องก็ต้องตอบเท่านี้นะครับเลื่อนมานิดนึง อ่านะครับ <coughs> ข้อสุดท้ายข้อยี่สิบสี่นะครับอ่างั้นพี่ทำตรงไหนดีมาตรงนี้แล้วกันนะครับข้อยี่สิบสี่ ก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับก็จะกลายเป็นหน้า บวกหลังนี่หน้าอย่างนี้นะครับบวกหลัง นี่นี่คือหน้าบวกหลังนะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเป็นหน้า แล้วก็ลบหลังนะครับก็ย้ำอีกรอบนะครับใครทำอย่างนี้เป็นไงผิดใช่ไหมเพราะว่าต้องมีวงเล็บนะครับอ่าเป็นหน้าลบหลังนะครับโอเค อ่าที่เหลือก็คิดเลขนะครับเราก็จะได้ว่า อ่าอันนี้ สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ นะครับก็คือ หก เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ห้าลบห้าอ้าวห้าลบห้าก็เป็นศูนย์นะครับหายไปเลยนะครับอ่าจะเขียนบวกศูนย์ก็ได้ครับแต่ปกติมันก็ไม่มีใครเขาเขียนกัน นะครับก็จะเขียนแค่นี้ หก เอ็กซ์ อ่าส่วนก้อนหลังนี้นะครับก็จะเป็นลบกระจายเข้าไปนะครับน้องก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เป็นศูนย์หายไปใช่ไหมครับแล้วก็ที่เหลือเป็นห้าลบลบห้าก็คือห้าบวกห้าได้สิบนะครับโอ้สวยงามนะครับก็กลายเป็นคูณสิบ แปลว่าข้อนี้ถ้าจะตอบให้มันดีๆก็หกคูณ x คูณสิบก็ไม่มีใครเขาแยกแบบนี้เนาะก็จะตอบ หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ หกสิบ เอ็กซ์ อ่าเรียบร้อยนะครับก็จบนะครับชุดนี้เรียบด้วยประกาศฉนีนะครับอ่าก็ลองทบทวนดูนะครับว่าเราทำตรงไหนยังไม่ได้นะครับอ่าหรือตรงไหนเรายังพลาดอยู่นะครับการฝึกทำเองมันจะเห็นจุดอ่อนของตัวเองนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยพี่สอนหนังสือมาในสิบคนก็สิบแบบนะครับมันไม่รู้หรอกนะว่าจุดอ่อนของเรามันไปพลาดตรงไหนนะครับเราต้องทำเองแล้วเราก็จะเห็นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูชุดกันถัดไปนะครับ